อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream นะครับ ก็ขอเตือนก่อนว่าผมพูดคำหยาบค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในคำที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสมนะ เพื่อนๆก็ อย่าเพิ่งโกรธผมที่พูดจาไม่เพราะนะครับ เพราะว่าผมตกใจแล้วก็ไม่ได้กะจะ live stream นะครับ ก็ผมใน stream กับผมตัวจริงค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ แต่ว่าก็ขออภัยในคำหยาบตรงนี้ด้วยนะ ถ้าใครที่ดูต้องอดทนใจแข็งนิดนึง พอดีพูดคำหยาบเยอะนะครับ ไปไปดูกันเลย บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เชียง
ตื่นยังงง
กูปิด stream ไปแล้วไม่ใช่หรอ ฮัลโหล กูเผลอกด stream ไม่ใช่กูกดผิด
นาวินสุดยอดเปย์ห้าร้อยบาท ตื่นยังงง
เอ้า กูเผลอกด stream ไอ้เหี้ย กูเผลอกด stream แล้วมันมีคนมาดูห้าร้อยได้ไงเนี่ย What? กูกดผิด มึงแกล้งกูใช่ไหมคือคือกูกูกู ไอ้เหี้ยกู stream กู stream อยู่เหรอ เอาตอนนี้กู stream อยู่ เอา อ๋ออ๋อคือตอนนี้กูกำลัง stream อยู่ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวขออ่านแชทแป๊บนึง เอาเฮียกู stream อยู่ อ้าว อุ้ยกู stream นานยังเนี่ย อุ้ย stream มาห้านาทีแล้ว เหมือนกูจะหลับเลยอะ เออแดก เออแดกเลยเฮีย เออแดกเลย ไอวินห้าร้อยโวอีก ไอวิน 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 กูไปกด stream เออแดกเลยเฮียคุณนะคุณเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อน อันนี้คือคืองงมากเลยคือแบบว่าคือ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 ไปกด stream ได้ยังไงอะ แล้วแล้วโอนมาห้าร้อยอีกด้วยนะ โอนมาให้กูอีกห้าร้อย อย่าลบ stream อายเขาไอ้เฮียเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูตัวเองแป๊บนึง เอาเหรอ ยังไม่รู้ตัวเองว่า stream อยู่ ยังไม่ไม่ได้ โหกูทำอะไรอะ ไม่ เอ้า เอ้า stream นานแล้ว งงเลยงงเลย ไม่ ไม่แล้วคุณวินโอนมาทำไมให้ผมห้าร้อยเดี๋ยวผมสะดุ้งเลยเนี่ยตกใจดิ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเอ้า เอ้าดูหน้ากูเดี๋ยวหน้ากูยังเหวออะหน้าผมโคตรเหวออะ นี่คือผมไม่รู้ตัวว่าผม stream แล้วจะสาบานขอให้ฟ้าผ่าตายพี่นอนต่อ ดูหน้าดิดูหน้าดิหน้าโคตรเอ๋อ เออโคตรเอ๋อ งงยังไม่รู้ตัวว่า stream กูปิด stream ไปแล้วไม่ใช่หรอ ไอ้เฮียหน้ากูเหวอเลยเหวอแบบเหวอเลยไอ้วินไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่โอนมาห้าร้อยมึงเชื่อไหมกูนอนจริงๆนะกูกูกูอาจจะเดินไปต้มมาม่าแล้วกูก็เดินมากินมาม่าต่อที่โต๊ะคอมคือถ้ามึงไม่โอนมาห้าร้อยมึงมึงได้ดูแบบ real time อะ <laughs> ถ้ามึงไม่โอนมาห้าร้อยมึงอาจจะเห็นกูนั่งกินมาม่าแล้วก็ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยแบบเนี้ย แล้วแบบว่าอาจจะนั่งแบบท่าพิสดารนิดนึงขาพาดบนโต๊ะคอมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าเลย ตื่นอยากโอนมาห้าร้อยโอ้โหน้ำตาจะไหลกูไม่ได้เจอ stream กูจะไปต้มมาม่ากินแล้วพวกมึงมาดูอะไรกันยี่สิบเจ็ดคน เดี๋ยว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 